สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำชาสมุนไพร Mega tea นะเป็นชาสมุนไพรที่ประกอบด้วยสมุนไพรไทยเยอะแยะมากมายนะฮะซึ่งคุณสมบัติของชา Mega tea นะฮะช่วยลดกรดยูริกสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเก๊าท์นะฮะสำหรับใครที่มีญาติพี่น้องหรือป่วยเป็นอาการของโรคเก๊าท์นะฮะซึ่งโรคเก๊าท์จะมีกรดยูริก ในเลือดเยอะนะฮะสมุนไพร Mega tea ก็สามารถช่วยท่านได้นะฮะฉีกซองแล้วก็แช่ไว้ในน้ำประมาณ ห้า นาทีนะฮะวิธีรับประทานก็ดื่มวันละ หกถึงแปด แก้วนะฮะหนึ่งซองสามารถเติมน้ำได้หลายครั้งนะฮะ จนกว่าสีของน้ำน้ำชาจะจางลงนะสามารถดื่ม สามารถดื่มในน้ำอุ่นๆหรือนำไปแช่เย็นเพื่อความสดชื่นก็ได้นะฮะ ส่วนผสมของชาสมุนไพร Mega tea จะประกอบไปด้วยเถาวัลย์เปรียงนะฮะผลมะตูมแห้งใบหม่อน ใบเตย ดอกคำฝอยเห็ดหลินจือนะฮะอันนี้คือส่วนผสมหลักที่ อยู่ใน Mega tea ชาสมุนไพรที่ คุณสมบัติในการจัดการกรดยูริกนะฮะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดอยู่ตรงนี้ได้นะฮะติดต่อทุกช่องทางเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพของไทยนะฮะ แล้วก็มีหลายท่านที่ซื้อไปรับประทานแล้วก็เห็นผลแล้วก็กลับมาซื้ออีกนะฮะใครที่สนใจก็รีบติดต่อสอบถามได้นะฮะ Mega tea ชาดีของไทยนะฮะโอเคขอบคุณมากครับ